สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับช่างใหม่จากปุ๊ซาวด์ซิสเต็มนะครับจะพามาดูนะครับวิธีการนะครับเช็คขั้วลำโพงว่าขั้วไหนบวกขั้วไหนลบนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวช่างโอมเข้ามาดูใกล้ๆครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็นดอกนะครับขนาด สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ซึ่งทางโรงงานนะครับเขานะครับจะไม่ได้ mark มาให้นะครับว่า ขั้วบวกตัวไหนขั้วลบตัวไหนนะครับ เป็นประเด็นกันแต่ตัวนี้ผมทำการเชื่อมไว้เรียบร้อยนะครับ อ่าตัวไหนบวกตัวไหนลบมาดูนะครับ วิธีการเช็คนะครับ ต่อสายออกมาอย่างนี้นะครับสองเส้นนะครับเห็นสายสองเส้นใช่ไหมครับ ผมจะใช้นะครับแบตเตอรี่ของสว่านนะครับ โดยการ test นะครับ เราจะมาดูนะครับว่าที่แบตเตอรี่เองนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดสองขั้วนะครับขั้วบวกคือตัวนี้นะครับขั้วลบคือตัวนี้นะครับผม ทำการเสียบสายไฟลงไปทั้งสองด้านนะครับอ่าผมจะ test ผ่านสวิตช์นะครับอ่าดูนะครับดูที่ตัวหน้าดอกนะครับ กดหนึ่งที่ปั๊บนะครับ กดปล่อยนะครับ กดปล่อยนะครับ อ่าจากดอกลำโพงนะครับ ตอนนี้นะครับดอกจะเด้งขึ้นมาเวลาปล่อยสวิตช์นะครับ มันจะยุบลงไปนะครับ คือณตอนนี้เราต่อถูกขั้วนะครับ บวกใส่บวกนะครับ ลบใส่ลบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนะครับมาสลับขั้วดูนะครับอ่าโดยการเปลี่ยนนะครับ เอาลบมาใส่บวกนะครับ แล้วก็เอาบวกมาใส่ลบนะครับ อ่าดูปฏิกิริยาที่ตัวดอกนะครับ เวลาผมกดนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ตัวดอกนะครับจะยุบตัวลงนะครับ ซึ่ง อ่าเป็นการต่อที่ผิดขั้วนะครับ จริงๆถูกขั้วมันจะต้องเด้งขึ้นนะครับอ่ากลับมาต่อเหมือนเดิมนะครับ บวกใส่บวกนะครับ ลบใส่ลบนะครับ อย่างนี้นะครับ ปึ้งปึ้งนะครับ แค่นี้นะครับก็หมดปัญหาเรื่องการเดานะครับว่าขั้วไหนบวกขั้วไหนลบนะครับ โอเคครับผมโอเคนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเช็คนะครับขั้วของลำโพงนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ ส่วนวันนี้ผมช่างใหม่ปุ๊ซาวด์ซิสเต็มก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ